คำตอบจากหลวงปู่แสง เมื่อลูกศิษย์ขอนิมนต์หลวงปู่มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่ตอบว่า บ่ บ่ไปไสแล้ว สิเหาะขึ้นฟ้าแล้ว หลวงปู่เตรียมเข้าสู่นิพพานแล้ว เมรุท่านก็สร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากวิบากกรรมครั้งสุดท้าย จากการติเตียนของมนุษย์โลก จากพฤติกรรม กิริยาวาจา การแสดงออกที่ก้าวร้าว ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ต่อพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และพระศาสนา ซึ่งองค์หลวงปู่มีความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ก่อนหน้านั้น หลวงปู่ได้บอกลูกศิษย์ว่า มื้ออื่นสิพาเบิ่งผีเปรต มันสิมาเต็มวัด ผีเปรตก็มาวัดจริงๆ นั่นคือขบวนการมารพระศาสนา ที่จะทำให้พระศาสนามัวหมอง ตอนนี้ผลกรรมได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว ดังกับติดจรวด การทำงานของพวกคุณที่ไร้จรรยาบรรณเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของสงฆ์ท่านมีวิธีขั้นตอนสอบกันเอง ไม่จำเป็นต้องใช้ศาลเตี้ย อย่างที่พวกคุณตัดสินแบบนี้ พระสายปฏิบัติ ท่านมีภูมิจิตภูมิธรรม สอบจิตกันได้ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ อยู่ที่เจตนา การยกกันไปบุกรุกไลฟ์สด ใช้คำพูดจาบจ้วง ยืนชี้หน้าด่าพระ พูดจาหยาบคาย หวังเอายอดไลค์ยอดกระแส ตอนนี้เหมือนตกนรกทั้งเป็น หลวงปู่สังวาลเขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเคยบอกหลวงพ่อสนอง กตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศไทย หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าเราก็ตาย แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมาก ท่วมถึงตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตก 7 วัน 7 คืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟฟ้าดับ เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอน7 วัน 7 คืน ท่านบอกเรา เวลาฝนตก7 วัน 7 คืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรี ไปที่เขาใหญ่ ถ้าเลยเขาใหญ่จะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามกับพระ สงครามพระ ไฟจะลุกท่วมทุกหย่อมหญ้า สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ เดี๋ยวเราตาย วัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะ เมื่อตอนหลวงพ่อสำเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบ อยู่ที่ลพบุรี เราอยากพาพวกลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวานอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราเนี่ย สุนัขก็อดข้าว หลวงปู่สังวานพูดเรื่องอนาคตให้ต่อฟังว่า ให้เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นาน น้ำท่วมภาคใต้ เกิดสึนามิก็เกิดจริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้ว ไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีก2 อย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึงศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาจจะมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไป ไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจ จะพาไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตาย ก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อน ตายยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคนเรามันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้นมา เราไม่อยากให้เกิดขึ้น วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำนายที่สอดคล้องกับคำนายหลวงปู่อินตาทิพย์ แห่งเขาตำแย อำเภอปักธงชัย จังหวัดโคราช หลวงปู่สังวานท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีพวกเราทั้งหลายที่มันหลงมันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ ตอนนี้ได้เกิดภัยพิบัติแล้วสองอย่าง คือสึนามิที่ภาคใต้ และสงครามพระที่กำลังดำเนินขับเคี่ยวอยู่ เหลือเพียงอย่างเดียว คือคลื่นยักษ์สูงเท่าตึก4 ชั้น ท่วมกรุงเทพ คนจะตายเป็นเบื่อ ตายมากกว่าสึนามิที่ภาคใต้ ระหว่างถ้าฝนตกหนัก ไฟฟ้าดับ 7 วัน 7 คืน นั่นคือสัญญาณอันตราย ท่านว่าอย่ารอช้าให้รีบโกยเลย เหมือนที่มีคนตายเยอะแยะ เพราะน้อยนักที่คนจะเชื่อคำทำนายพระอริยะ บ้างก็มองว่าไร้สาระ งมงาย โง่เง่าเต่าตุน พวกพาลชนคนตาบอด ใจบอดพวกนี้เอง จะต้องตายเป็นเบื่ออย่างแน่นอน และอย่างอเนจอนาถใจ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผู้มีบุญมีสัมมาทิฏฐิจึงรอดปลอดภัย ตื่นรู้ตื่นตัว แต่ไม่ตื่นตูม ดำเนินชีวิตไปด้วยความมีสติ รู้อะไรดี อะไรชั่ว อะไรสูง อะไรต่ำ